สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel พารวยเทรดเดอร์นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเทรดต่อนะครับ นี้เรา เริ่มที่ชนะ 9 ไม้ติดเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ดูซิว่า วันนี้เรามีพอร์ตเท่าไหร่ 60 เหรียญนะครับ 60 เหรียญเราก็จะปรับเป็นแบบหาร 4 ก็เป็น 15 เหรียญนะครับ มาดู คู่เงินกัน เราเริ่มที่ 15 เหรียญนะครับ วันนี้ EU มาเลือกคู่เงินก่อนนะครับ ดูซิว่าวันนี้มีกี่คู่เงิน พอเลือกคู่เงินปุ๊บเราก็จะมาคัดแนวว่าอันไหนน่าเทรดนะครับ 6 7 คู่ 8 9 มี 9 คู่นะครับ ทั้งหมดมี 9 คู่ โอเค ต่อไปเรามาคัดแนวกันนะครับ คู่ไหนที่เทรดได้ นะครับ อันนี้ไส้ยาว AJ ไส้ยาวน่าจะปิดไปก่อนนะครับ อันตรายแนวไม่ชัด แนวซ้อนเยอะ อันนี้ก็ปิดนะครับ EU ว่าไง EU ก็น่าจะปิดนะครับ EG ก็โหไม่ไหว GJ อันนี้ยิ่งน่ากลัวปิดครับ เราจะคัดแนวให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ GU ไหวไหม UJ ไหวไหม ไม่ค่อยไหวเลยนะครับ เดี๋ยวจะปิดให้เหลือสักประมาณ 3-4 คู่นะครับ <coughs> ตอนนี้เราเหลือ 3 คู่เงินนะครับ GU ครับ GU ตอนนี้ขาลงยาวๆ มีแนวซ้อนไหม ยังไม่มีแต่ว่ายังไม่ยืนยันขาลงนะครับ GU EG นี่ก็ ยังไม่ชัด UJ ถักเทรนขาขึ้นนะครับ ถ้าเขาหลุดแนวไส้ตรงนี้ แล้วก็ยืนยันขาขึ้นเราก็จะกดขึ้นตามเทรนนะครับ ยังไม่ยืนยันครับ แต่เขียวขึ้นแข็งแรงไปหน่อย ตรงนี้มีแนวต้าน ทีเนื้อตรงนี้เราก็ไส้ยาวไปหน่อยนะครับ ดูซิว่าจะไหวไหม เขาก็เล่นกับแนวนะครับ แท่งนี้ขอปลายไส้ ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึง กลับมาดู GU ยังไม่เล่นกับแนวครับ EG นี้ก็เล่นกับแนวแต่ว่าราคาไม่ดี ต้องรออีกแท่งหนึ่งครับ GU ดูซิว่ามีแนวซ้อนไกลๆไหม นะครับ ตรงนี้ ก็ไม่ค่อยมีแนวซ้อนนะครับ ก็มีพื้นที่นะครับ มีพื้นที่ให้กราฟวิ่งลงอีก แต่ต้องรอแท่งนี้จบใต้แนวนะครับ ก้ำกึ่งนะครับ ถ้าเก็บไส้แดงก็จะถือว่า ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ แต่ว่าแค่แตะแนว ก็มีความเสี่ยงนิดนึงนะครับ ถ้าจะกดลงต้องได้ราคาดีนิดนึง ดูซิว่า โอ้ ทะลุแนวแล้ว ทะลุแนวขึ้นไปก็ยังไม่กล้ากดนะครับ EG กลับตัวลงมา เอาไว้ข้างหน้าครับ รออีกแท่งหนึ่ง EG น่าลุ้นนะครับ เหมือนจะเป็น sideway UJ นี้กำลังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ยืนยันไหมแท่งนี้ รอก่อนนะครับ EG กลับตัวลงมาด้วย doji นำทางลงแดงแข็งแรงนะครับ แล้วก็ทางซ้ายมือแต่ไส้ยาวนิดนึง ความเสี่ยงของแนวต้านตรงนี้ก็แนวกว้างนะครับ ค่อนข้างกว้างนะ เก็บ doji นะ UJ อีก 5 วิยืนยันแนวขาขึ้นไหม อันนี้ไปแล้วนะครับ กลับมาดู UJ อ่ะยืนยันนะครับ ยืนยัน ขอราคาที่ปลายไส้นะครับ ถ้ามี reject ดูซิว่าเขาจะลงมาให้กดไหมนะครับ UJ ถ้าลงมาที่ปลายไส้ในแนวนะครับ แล้วมี rejection ก็จะกดขึ้นนะครับ เขาไม่ลงมานะครับ UJ เหลือ 8 วิลงมาไหม คู่อื่นยังไม่ชัดนะครับ GU ก็ยังไม่ชัดนะครับ อยู่กลางน้ำกลางแนว ตอนนี้เรามี 3 คู่นะครับ ขึ้นไปแล้ว มาดู EG EG กลับตัวลงมา แต่ยังกดไม่ได้นะครับ ราคาไม่ดี ถ้าแท่งนี้ขึ้นไปสูงๆ ก็มีโอกาสกดนะครับ ขึ้นไปไหม ขอราคาที่ปลายไส้โดจิซ้ายมือเลยนะครับ ถ้าเขาถึงนะ แต่ถ้าไม่ถึงก็ โดจิเขียวนี้ก็น่าจะได้นะครับ น่าจะไหว ดูซิว่ามี reject ไหม มี reject หนึ่งครั้งนะครับ จริงๆอยากได้ราคาบนสุดนะครับ โอเค โห กระชากขึ้นมานิดนึงนะครับ กดที่ปลายไส้โดจิเขียวเล็ก นะครับ เห็น reject ที่กลางแนว อย่างที่บอกนะครับ โอ้โห มีความเสี่ยงก็คือ ตรงนี้แนวกว้างนะครับ ดูซิว่าอีก 15 วิจะไหวไหม มาดูที่แท่งเทียน 5 วินาทีนะครับ 10 วิโอ้ยแบบนี้ไม่น่ารอดนะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ จริงๆถ้าได้ราคาดีหน่อยก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับเมื่อกี้ โอเค ก็ ตอนนี้เรา ชนะ 9 ไม้ติดนะครับ ไม้นี้ไม้ที่ 10 ก็ แพ้ไปไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาต่อไม้ที่ 11 45 เหรียญนะครับ เสียไป 15 เหรียญไม่เป็นไรครับ ไปต่อครับตามวินัย ตอนนี้เรายังมีขนาดไม้ที่ 15 เหรียญอยู่นะครับวันนี้ แต่ถ้าออเดอร์นี้แพ้ก็ต้องลดขนาดไม้ตามแบบเทรดแบบหาร 4 นะครับ ที่เราวางแผนไว้ ดูซิว่า EG ของเรากลับตัวลงมา เมื่อกี้ไปกินเราแล้วเรากลับตัวลงมานะครับ หัวอุ่นๆนิดนึงนะครับ หลอกกินเราแล้วก็ลงมา แต่แท่งเมื่อกี้แข็งแรงไปหน่อยนะครับ ขึ้นไปที่แนวต้าน นี่คือความเสี่ยงครับ แนวกว้าง GU ลงมาแล้วยืนยันไหมครับ แค่แตะๆนี้ยังไม่กล้านะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนเมื่อกี้เพิ่งแพ้ไปนะครับ ตอนนี้มาดู EG ขึ้นไป หลุดแนวต้านนะครับ เห็นขาขึ้น ไฮเขาสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดูซิว่าเขาจะเป็นไส้นำร่องได้ไหม มี reject ที่ใกล้ๆ EMA 5 นะครับ โอเค กดขึ้นนะครับ กดขึ้น ผมเห็นแนวโน้ม อันนี้ไม่ใช่ Basic Rejection นะครับ เป็น Advanced ขึ้นมานิดนึงนะครับ เห็นเป็นไส้นำร่องขึ้นไปข้างบน แล้วกลับตัวลงมาที่เส้นค่าเฉลี่ย EMA 5 นะครับ แล้วก็มี Reject เราหวังว่าเขาจะขึ้นไปตามเทรนนะครับ ตามไส้นำร่องด้านบนนะครับ 5 วิไหวไหม โอเค สวยงามครับ สวยงาม ออเดอร์นี้สวยงามครับ โอเค ปรับมา1 นาที ก็ advance ครับคู่นี้ ขาขึ้นนะครับ เคนขาขึ้น ตรงนี้ก็มี doji ทีนี้ก็แท่งเขียวใหญ่ บ่งบอกว่า อันนี้ แท่งเรียกว่าแท่งส่งนะครับ แท่งส่ง แท่งที่1ใหญ่กว่าแท่งที่3 และแท่งที่4ก็ส่งขึ้นต่อตามเทรนนะครับดูซิว่าได้เท่าไหร่อ่ะ ยังไหวครับ ไปต่อครับ ตอนนี้พอร์ตเราก็58เหรียญนะครับ มาดูต่อนะครับ วันนี้ต่อเนื่องอีกวันหนึ่งวัน OTC นะครับ ตอนนี้เราแพ้ไป1ไม้ ไม้ที่10แพ้ไปนะครับ ตอนนี้พอร์ตเรา 58.24 เหรียญนะครับ เราปรับขนาดไม้ลงนิดนึงนะครับ เป็น14เหรียญนะครับ มาดูคู่เงินนะครับ ตอนนี้มี4คู่เงินนะครับ UEJ EG แล้วก็ AC นะครับ EJ ครับ EJ มีแนวต้านตรงนี้นะครับ แต่แนวซ้อนกันนิดนึง เป็นกรอบ sideway นะครับ ต้องรอเล่นราคาที่แนวต้านและแนวรับนะครับ ดูซิตรงนี้ เหมือนจะเป็นแดงเกินกินแต่ไม่เป็นนะครับ ก็รอนิดนึงครับ ก็อาจจะวิ่งลงมาที่ปลายไส้ตรงนี้นะครับ AC นี่ก็ยังครับ EG แดงเกินกินนะครับ แดงเกินกินที่แนวต้าน EJ กรอบ sideway จะเอาอยู่ไหมครับ หรือว่าจะทะลุขึ้น EG ลงแดงนะครับ ลงแดงใหญ่เลย ส่วน AC นี้ เขาขาลงนะครับ แต่เขายังติดแนว โดจิแดงซ้ายมือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่งเขียวขึ้น แข็งแรง แล้วก็ PA นะครับ PA Swisser ถือว่ายืนยันแนวรับตรงนี้ได้ดีพอสมควร แต่ว่าณปัจจุบันกราฟก็ยังไม่เล่นนะครับ ยังกลางน้ำกลางแนวเอาไว้ก่อนนะครับ EG เอาลงยาวๆ EG ยังไม่ยืนยัน อันนี้กลับตัวลงมาครับ แนวนี้ถือว่าแข็งแรงนะครับ โดนตบกลับลงมาแท่งแดงใหญ่ ถ้าแท่งนี้ขึ้นไปสูงๆที่แนวต้าน มีโอกาสนะครับ แต่ว่าไม่ขึ้นไปละ ปล่อยไปก่อนนะครับ AC ยังครับ EG นี่ก็ยัง อันนี้มีแนวรับตรงนี้นะครับ EG รอเล่นนะครับ แต่ตอนนี้เขายังมาไม่ถึงแนวก็เอาไว้ก่อนนะครับ EJ ขึ้นไปไหม ถ้าแท่งนี้จบใต้แนว ก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสกดลงที่แนวต้าน ดูซิว่าเขาจะลงมาไหม เขาจะปิดใต้แนวให้ไหมนะครับ เหลืออีก5วิ คู่อื่นก็ยังครับ กลับมาดู EJ ปิดใต้แนวครับ ดูซิว่าเขาจะขึ้นไป ด้านบนไหม ถ้าขึ้นไปแล้วมี reject ในแนวก็มีโอกาสนะครับ แล้วก็มีแนวต้านทางซ้ายมือที่ อีกชั้นหนึ่งนะครับ แนวต้านอีกชั้นหนึ่งรอพยุงราคา ขอราคาสูงๆเลยครับ มี reject ไหม10วิ มี reject เบาๆครับ แต่ขอราคานิดนึงครับ ขึ้นไปสูงๆเลย ฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งซ้ายมือ โอเค ถือว่าได้ราคา ก็ ถือว่าได้ราคาดีนะครับ แต่ว่าจะไหวไม่ไหวอีกเรื่องนึงนะครับเขามีแนวต้านทางซ้ายมือพยุงราคาไว้ มาดู5วิกันครับ อ่ะ10วิสุดท้าย2แท่งครับ แท่งละ5วิ ลงมาไหม ลงมานะครับ ก็สวยงามนะครับวันนี้ ไม้ละ14เหรียญนะครับตามขนาดไม้เทรดแบบหาร4นะครับกลับตัวลงมาที่แนวต้านตรงนี้นะครับก็มีความแข็งแรงพอสมควร มาดูแท่ง1นาทีก็ถือว่าเหมือนจะเป็นการเด็ดปลายยอดนะครับ แต่เป็นแนวต้านที่แข็งแรงก็ไว้ใจได้นะครับไว้ใจได้ ตอนนี้เรา 10 11 12 12 ไม้แพ้1นะครับชนะ11ตอนนี้70เหรียญแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามพารวยเทรดเดอร์ทุกๆ EP นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ